สวัสดีค่ะเซลออนนะคะ วันนี้พามาชมรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะคะ ติดคีบนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็น TT 3.50 พาร์ทนะคะ เป็น 50 แรงม้านะคะ ปริมาตรกระบอกสูบของรถคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 2,931 ซีซีนะคะ แรงบิดสูงสุด 205 นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ 1,300 รอบต่อนาทีนะคะ ขนาดของยางหน้านะคะก็จะอยู่ที่ 9.5-24 นะคะ ยางหลังอยู่ที่ 14.9-28 เลยทีเดียวนะคะสำหรับคีบนะคะเป็นคีบของ ACT นะคะ ยี่ห้อนาซานะคะ สามารถยกได้สูงสุดถึง 6 เมตรนะคะ คีบได้เยอะนะคะ คีบน้ำหนักได้ถึง 1 ตันเลยทีเดียวนะคะ ความสูงก็ 6 เมตรนะคะสำหรับราคาตัวรถของ TT 3.50 นะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ 823,000 บาทนะคะสำหรับราคาคีบนะคะ ก็จะอยู่ที่ 250,000 บาทนะคะ พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ฟรีนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่มองหาคีบไว้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นคีบอ้อย หรือว่าคีบไม้นะคะ ก็สามารถติดต่อกับเซลล์ออนได้เลยนะคะที่ ACT อวยชัยแทรคเตอร์ สาขากุฉินารายณ์จ้า